วันนี้ผมมีเรื่องราวของผีกองกอยมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ผีกองกอยเป็นผีป่าชนิดหนึ่ง ที่มีลักษณะเอกลักษณ์ คือจะเป็นผีที่มีขาข้างเดียว มีปากเป็นท่อคล้ายๆกับแมลงวัน เคลื่อนที่ด้วยการกระโดด ไปด้วยขาข้างเดียวของมันที่มีอยู่ พร้อมส่งเสียงร้องว่า กองกอย กองกอย บางพื้นที่จะเรียกมันว่าผีโป่ง หรือผีโป่งข้าง หรือบางความเชื่อเล่ากันว่าหากใครได้ดื่มเลือดของผีกองกอย จะทำให้ร่างกายคงกระพันชาตรีหรือเป็นอมตะได้ เชื่อว่าผีกองกอยจะดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคนที่ไปนอนค้างคืนในป่า มีวิธีป้องกันคือให้นอนไขว้ขากันไว้ หรือชิดเท้าทั้งสองข้าง และอย่านอนเอาเท้าหรือเอาขาออกนอกเต็นท์โดยเด็ดขาด มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับผีกองกอย เช่น หลวงปู่แหวน อดีตเจ้าอาวาสวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ เล่าให้ฟังว่า เมื่อครั้งท่านไปธุดงค์ในป่าดิบทึบในแคว้นคำมวน ประเทศลาว พร้อมกับหลวงปู่ตื้อ ท่านทั้งสองได้เผชิญกับฝูงผีกองกอย โดยเวลากลางคืน โดยผีกองกอยนี้มีรูปร่างเหมือนเด็กอายุราวๆ 13-14 ปี มีรูปร่างผอมแต่พุงป่อง ผิวคล้ำ ผมเผ้ารุงรัง จมูกบี้ มีอาวุธถือในมือคล้ายๆกับหน้าไม้ หรือคันธนูเล็กๆ พร้อมกับส่งเสียงร้อง ก้อย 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 พยายามจะเข้ามาทำร้ายท่านทั้งสอง แต่ทว่าท่านได้นั่งสมาธิและด้วยปาฏิหาริย์พวกผีกองกอยไม่อาจทำอะไรท่านได้ และจนถึงรุ่งเช้า ผีกองกอยก็ยอมแพ้ไป และมาขอขมาท่าน และได้นิมนต์ท่านทั้งสองไปยังที่อาศัยของพวกมัน ท่านจึงบอกว่าแท้ที่จริงแล้ว ผีกองกอยฝูงนี้คือคนป่าเผ่าขาละแด มีพฤติกรรมที่ล่าสัตว์และฆ่ามนุษย์ ที่ล่วงล้ำถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกตน และเอาเนื้อของพวกมนุษย์มากินกัน ชาวภูไทยที่อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร มีความเชื่อกันว่าผีกองกอยเป็นผีผู้หญิงผมยาวสีแดง มีใบหน้าเรียวแหลม บ้างก็ว่ามีรูปร่างลักษณะเหมือนลิง แต่มีขนาดเล็กกว่าลิง หรือเรียกลิงลมเสียอีก และเชื่อกันว่าผีกองกอยเป็นผีที่มีครอบครัว บ้างก็อาศัยอยู่ในถ้ำหรือในโพรงไม้ ออกหากิน โดยจับปลามากินตามห้วยหนองแม่น้ำ บางครั้งก็จะไปขโมยปลาหรือข้าวของของผู้คน อีกทั้งยังเชื่อว่า ผีกองกอยชอบเดินถอยหลัง และพูดอะไรที่ตรงข้ามกับความจริงเสมอ อีกทั้งยังเชื่ออีกว่า ผีกองกอยนั้นมีทรัพย์สมบัติมากและสะสมอยู่มาก ซึ่งบางครั้งหากไปพบทรัพย์สมบัติหรือป่าตกอยู่กลางทาง หรือในป่าโดยไม่ทราบสาเหตุว่าใครเป็นเจ้าของ ห้ามเก็บมาโดยเด็ดขาด เพราะอาจเป็นของผีกองกอย ผีกองกอยอาจจะตามมาทวงคืน เพราะอาจจะทำร้ายมนุษย์โดยการควักเอาตับไตไส้พุงออกมากิน ในเวลาหลับ จะเสียชีวิตเหมือนนอนหลับ หรือเรียกว่าไหลตาย ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องราวของผีกองกอย ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ